สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ขอบสนามโต๊ะบอล วันนี้เรามากันทีมใหญ่มากันเป็นกลุ่มนะฮะ วันนี้รูปแบบนะครับเราจะเอาทีมงานขอบสนามทั้งหมดมานั่งเล่นเกม SPY FALL ถ้าใครยังไม่รู้จักเกม SPY FALL นี่มาดูนี่
ลำบากอีกไอสัตว์ทีนี้ลำบากคนตัดอีกพูดอะไรอธิบายก็ได้ใน5คนนี้จะมี spy แล้วก็จะมีสถานที่มีเหตุการณ์ต่างๆ spy จะไม่รู้ไอ้พวกนี้รู้กูต้องหาคำตอบไม่ได้ว่าใครเป็น spy มึงอธิบายก็จบมึงไปชี้ motion graphic เหนื่อยแต่ว่าวันนี้เนี่ยธีมของเราเนี่ยนะฮะ SPY FALL ก็จริงแต่ไม่ได้มานั่งเล่นอะไรที่แบบเป็นสถานที่อื่นๆเราเล่นในธีมฟุตบอล
แน่นอนว่าขอบสนามมันอยู่กับฟุตบอลเราเล่น SPY FALL เราก็จะเล่น SPY FALL ฟุตบอลเหมือนกัน กติกาเป็นยังไงคุณโอ๊ต
ผมว่า คุณโอ๊ตอาจจะอธิบายไม่รู้เรื่องอ่ะคุณแฟร์
ครับก็จะมีเล่นด้วยกันอยู่4โหมด
ครับผม
โหมดแรกจะเป็นนักเตะก่อน นักเตะต่อมาก็เป็นสนามฟุตบอลสนามฟุตบอลแล้วก็จะเป็นทีมแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญ
โอเค
ผมว่าหลายคนเคยรู้แล้วล่ะแต่ว่าถ้าไม่รู้ดูไปแล้วเดี๋ยวสนุกไปพร้อมกัน
ครับผม
แล้วตอนนี้พี่ไม่มีแอปพลิเคชันจะเล่นจะยังไง
จะให้กูเปิดเว็บใหม่ได้ไง
เชิญฉลากครับเราทำฉลากไปแล้ว
โอ้โห
วันนี้ผู้เชิญฉลากผมบอกเลยนะ
ครับ
import มาจากเกาหลีเลย
เฮ้ย
ขอต้อนรับครับดีเจโซดาครับผม ดีเจโซดานี่ต้องถือว่าแบบช่วงนี้ขาดงานไงผับปิดโควิดระบาดนี่น้อง
อันนี้ไม่ใช่ดีเจโซดาธรรมดาเป็นดีเจโซดาแช่บ๊วยแช่บ๊วย จะมีความเค็มๆเหมือนบ๊วยนิดนึง
เคยชิมเหรอ
เฮ้ยมึงนี่แม่
จับฉลากนะคะทีละคนพี่เบลก่อนก็ได้
ปึ๊บ
เดี๋ยวเราเปิดพร้อมกันนะคะ
ปึ๊บ
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่นัทครับ
เฮ้ยทำไมของกูพับแปลก
โอ๊ตมันอยู่แค่ตรงนี้โอ๊ต
มึงนี่แม่ง
ๆคนเจ้าชู้
คนเปิดนะฮะ
ภาพไม่เห็นใช่ไหม
ถ้าไม่เห็นครับทุกคนจะได้นักเตะแล้วนะครับจะมีคนหนึ่งเป็น spy
โอเค
เราจะเล่นกัน4รอบ
เก็บ
ต้องพูดเลยว่าหวานเจี๊ยบ
แป๊บนึง เริ่มเลยครับมาโอได้ออกใครจะได้ถามก่อน โอเคคุณกับผมปังฉุบ โอเคผมถามก่อนเดี๋ยวผมรู้ว่า spy นั้นมันยากแล้วอยากจะ scope ให้มันแคบลงนิดนึง
ครับ
คุณรู้ใช่ไหมว่าพวกเราเนี่ยที่เราเป็นสวมบทบาทอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
เขาเป็นนักเตะที่ชื่อดังมาก
ใช่ครับ
คุณไฮฮะพวกเราเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไหมครับ
เอาจริงๆเนี่ยแชมป์พรีเมียร์ลีกมันก็กว้างนะ มันก็กว้างมันเพราะมันได้กันหลายคนไง
แต่เราเคยได้ไหม
เคยได้มาแล้ว
โอเค
ถามคุณเบลดีกว่า
มึงเก็บไว้เดี๋ยวมันเห็น
คุณเบลเนี่ยเป็นนักเตะที่วิ่งช้าหรือวิ่งเร็วฮะ
เพราะนักเตะแต่วิ่งก็ต้องวิ่งเร็วอยู่แล้ว
ถ้าตอบวิ่งช้า
ชัดเจน
อ้าวคุณถาม
ครับผม
คุณจะถามใคร
ถามคุณเกมแล้วกันครับ
เอางี้ดีกว่าว่าตอบมาดีกว่า
ไม่ได้
เอายังนะ
เกมไม่เยอะ
ยัง
เสื้อทีมนี่สีแดงใช่ไหม
คุณไม่เคยใส่สีแดงเลยนะไม่เคยใส่สีแดงแต่ว่าใส่หลายสีเพราะว่า ชุดเขาออกมาที3ชุดไงตอนฤดูกาลมันก็มีหลายสีอยู่ ถามพี่นัทดีกว่าพี่นัทเล่นบ้าง
ครับ
พวกเราเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่มีท่าทางการเล่นท่วงท่าที่พิเศษแปลกกว่าคนอื่นไหมครับ
ก็ทุกคนก็มีท่าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่แล้วอะ
เรามีไหม
มันก็มีท่าประจำของเราแหละ
เออ
มีท่าประจำของเราแหละ
งงเลยเดี๋ยวพาไปดีบาร่า
หมดเวลารอบแรก
รอบแรกตอบเลยได้ไหม
ตอนนี้มีสงสัยใครไหมฮะ
ผมรู้ตั้งแต่ พูดคำว่าเริ่มเกมผมรู้เลยถ้าผมเป็นตำรวจผมไม่ขอตรวจผมจับเลย
คือผมเนี่ยด้วยความที่อยู่กับเขามาประมาณสัก3 ปี กับ spy คนเนี้ยผมก็รู้สึกว่าอะไรที่เขามั่นใจเนี่ยเขาจะพุ่งพลาดแล้วชัดเจนไปดูภาพเอา ตอนที่คนหัวเราะกันไอ้ที่นี่
อ๋อดูเหรอดูแอบดูเหรอแอบดูเหรอ
คิดว่าใครเป็น spy
อาจจะมึงก็ได้
ใช่ใช่
พุ่งพลาด
พุ่งพลาดเกินไป
เริ่มรอบที่2เลยนะฮะ
ได้ครับ
พี่ถามใช่ไหม
ถาม
ถามเบลแล้วกัน
อ้าว
เฮ้ยเราเป็นนักเตะที่ตัวสูงปะ
พอสมควร
ตัวสูงด้วย โอ้ย อ่ะคุณเบลคุณถามใคร
ถาม พี่นัทครับ ตอนนี้ยังเล่นอยู่ไหมครับ
อ๋อยังเล่นอยู่ยังเดือดร้อนต้องหาเงินเยอะแยะต้องเล่นอยู่
พี่นัทแม่งขำตาแดงหมดเลย
ถามโอ๊ต
ครับ ก็นึงนะพอถามผมรีบมาฟังชัดเลยนะ
เดี๋ยวนะไม่ได้ถามมึงถามมึงเราเป็นนักเตะที่แบบเงินเดือนดีปะ
โหมันดีมาก ถามพี่เบลครับเคยเล่นต่างเมืองไหม
สโมสรเดียว
เหนื่อยกับมึงว่ะ
อากาศแม่งเลวร้ายมาก
แล้วจับคนแรกด้วยนะจับคนแรกด้วยนะ มี5-6 อันจับคนแรก
เดี๋ยวเราต้องหา spy เรายังไม่รู้ว่าใครเป็น
ถามมาถามใครดี
ถามพี่ไฮครับ
ครับผม
ไปบอลโลกกี่ครั้งครับผม
โอ้น่าจะ 2-3 ครั้งแล้วอ่ะ
ก็มีไปดูด้วย
ไปดูด้วย
ไปกับแม่ไปกับพ่อไปเตะก็มีบ้าง
บางทีก็ดูอยู่ที่บ้านบ้างหลายครั้งแล้ว
ถ้าเราไม่อยากให้ spy ได้ข้อมูลเราถามมันเองพี่ถามผมว่าผมกินข้าวยังผมตอบกินข้าวแล้วอย่างนี้ก็ได้
ใช่ ถามเบลกลับได้ไหม ให้ช่วยเล่าบรรยากาศตอนไปเตะที่ฝรั่งเศสหน่อยนะฮะ
โอ้ดีครับ
ไปฝรั่งเศสตอนไหนเนี่ย
เที่ยวไง ไปเที่ยวกับครอบครัว ข้าวกินอาหารก็
เพราะเมื่อกี้แค่ปุ๊บแล้วมันกว้างออก
ผมว่าทุกคนมั่นใจถามกรรมการนิดนึงถ้าสมมติทุกคนมั่นใจแล้วไม่ต้องเล่นให้ครบก็ได้ใช่ไหม
ได้ฮะ
โอเคงั้นเราตอบเลยแล้วกัน
ครับ
1 2 3คุณเบลขอบสนามครับ มีอะไรจะแก้ตัวไหม
เฮียไม่ต้องแก้ตัว เฮีย เมื่อกี้ที่กูนั่งนิ่งอ่ะ
รู้ไหมว่าคือใคร
กูนึกว่ากูตาปาด แต่กูลืมไปว่ากล้องมันบันทึกนั่งอยู่พวกมึงต้องเห็นหน้ากูสิวะกูก็ลืมกูก็เก็บอาการไม่ทันเลย
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งให้เขาโชว์แผ่นป้ายอะกล้อง นี่ spy
แม่กระแทกหน้า
กล้องนี้แล้วกัน
ทำไมวะ
ไม่ผมรู้ตั้งแต่วางปุ๊บรู้เลย
เออตอนนั้นเอะใจแล้ว
คือเอาจริงนั่งยากอะนะก็ยังแบบ
ยาก
อย่างเนี้ยคือมันยังมีตัวเลือกไง
ใช่อันนี้ไม่มีตัวเลือก
แต่นี่คือแบบนักเตะ
แต่มันเดายากนะ
ว่างเป็นร้อยอ่ะ
คือถ้าเป็น spy ผมบอกเลยตาย พูดเลยต่อให้พี่นัดก็เถอะ
ใช่
มันกว้างมากพี่แล้วอาการมันจะออกช้า เดี๋ยวรอกูเป็นไม่ใช่ spy บ้างอะ ต่อให้แฟนพันธุ์แท้มันก็ไม่เกี่ยวนะ มันไม่ใช่ความเก่งนะ อันนี้มันคือ
เอาแบบไม่ใช่
การบลัฟกันอย่าง
มันตอแหลกันได้ไง
อันนี้คือรูปแบบทดลอง ถ้ามัน work ถ้าคุณคนดูชอบเนี่ยเราอาจจะทำแบบแคบลง
แคบลง
ให้มันแบบยากให้ spy ได้มีโอกาสหายใจบ้าง
เข้าใจ
ตอนเนี้ย spy ตอบหน่อยว่านักเตะที่พวกผมเป็นเนี่ยคือใคร
นึกคำตอบที่มึงตอบผิดมา
หนึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แชมป์เขามีท่าทาง
ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
ใช่
ตัวเล็ก
เล่นต่างถิ่น
เงินเดือนสูง
ไม่ได้เล่นทีมเดียว
ไม่ได้เล่นทีมเดียวด้วย6-7แล้วอ่ะลองคิดดูเป็นนักเตะอังกฤษได้แชมป์พรีเมียร์ลีก
ราฮิมสเตอร์ลิง
เออถูกเลยตบมือ แต่ว่าคุณแพ้แล้ว
มันยากไง
กว่าจะมาทำไมถึงปิ๊งมาที่ราฮิมสเตอร์ลิง
ก็ปิ๊งตั้งแต่นี่นะพรีเมียร์ลีกอังกฤษอังกฤษแต่กูตามนึกชื่ออยู่ไอ้สัสเฮียกูรอดู
spy โดนจับได้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ครับ
ต้องมีบทลงโทษ
เอาขอบทลงโทษเลยฮะโอ้ดีเจโซดาแช่บ๊วยนะฮะ
พี่เบลอยากได้หน้าแบบไหนอะคะ
นี่ยากหนูเสียเวลาเคยเห็นนี่ป่ะโอรสโอรส
อ๋อสักใต้ตา ไปเลยครับจบรายการ
เฮ้ย
บอกอ่ะ
แม่งเอ้ยกูเป็น
ซาสึเกะ
เบลตามมาแล้วมั้งไอ้เหี้ย
บอกมาล้างไม่ออกวะ
ฮะ บ้าแล้ว
ขอบคุณดีเจโซดาโจทย์ข้อต่อไปมาครับเราอยากจับฉลากแล้ว ยังไงครับ
พี่เบลก่อนเลย
จับ
อ่ะเกม
โอเค
ครับ
กล่องมันไม่นิ่งเลย
โอ้ย
โอเคโอเคได้ละ
โอ้ตลอดเลยหมดอะไรคะเนี่ย
บอลครับผม
อ้าวนิ่งทำไมนิ่งกันทำไมอ่ะ
นิ่งกันหมดเลยอะ
ผมเริ่มเลยได้ไหม
ได้
ถามคุณเกมแล้วกัน
เริ่มเลย
เอ้ยสนามนี้ลิเวอร์พูลเคยไปเตะนี่
เอาพี่ลิเวอร์พูลไปเตะเป็นร้อยสนามมันก็ต้องไปเตะอยู่แล้ว ถามคุณเบลแล้วกัน คุณชอบไหมที่เนี่ย
เคยผ่านด้วย
จริงเหรอ
เห็นมาแล้วด้วย
เฮ้ย แล้วคุณเคยไปเลย
ใช่ถามพี่นัทครับ วันนี้มีกลิ่น
โดยที่มีกินโดยที่มีกิน
ได้กินได้กิน
สนามนี้จุคนเกิน 50,000เลยพี่
มันก็สนามใหญ่อยู่นะก็รวมๆยิ่งแบบมีพวกแบบจัดงานนอกอื่นก็น่าจะเกินแหละถามโอ๊ต
ครับ
สนามนี้มี ทีมร่วมใช้ป่ะ
โอ้ยไม่มีทำไมต้องใช้ร่วมกันนะใช้คนเดียวดิสนามตัวเอง ถามพี่นัทว่า
ถามกูอีกแล้วเนี่ย
กูต้องสงสัยรายแรก
เลยรายแรกจริง
สนามนี้เนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าถามโง่
สนามนี้เนี่ยมีที่นั่งไหม
เดี๋ยวมึงอะไรวะมึงสนามก็มีที่นั่งเลยครับเทคนิคกายยืนดูบอลเหรอ
โอเค
เอาไม่แน่อาจจะสนามสุขเลยพี่มันไม่มีเก้าอี้อ่ะ
ถามไฮแล้วกันสนามนี้สร้างมานานแล้วยัง
ก็สร้างมานานแล้วครับหลายปีแล้วฮะเพราะว่าถ้าผ่านไป2 ปีแสดงว่าเพิ่งสร้างไม่นาน
ใช่
ถ้าเกิน10 ปีแล้วก็สร้างมานานแล้ว
ผ่านไป2 ปีที่เธอมาหายจาก
ใช่ข่าวก็ว่าพ่อแม่เธอพาไปขาย
พาขายหมดในเรื่องนี้
ถามเบลบ้างดีกว่า
ครับผม
อุ้ยสนามแห่งนี้เนี่ยตอนที่เตะแชมเปี้ยนลีกเป็นยังไงบ้างแบบบรรยากาศมันโอเคไหม
โอเคสวย ถามพี่นัทครับผม
มึงพูดตรงๆเลย
ถามพี่นัทครับ
ช่วยทำอะไรให้กูมั่นใจ ตอนแรกกูระแวงมึงอย่างเดียวเลย
อะไรชื่อเดียวกันอีก
โอเคโอเคไป
ทุกวันนี้อองลีไปสนามนี้ไหมครับ
อองลีเขาไปทุกสนามแหละเขาทำงานเป็น commentator อ่ะเขาต้องเป็นประจำภาคสนามทุกที่โน่นที่นี่อยู่แล้วทุกหลายประเทศด้วยสกายเขาจ้างเขาไปหมดแหละ
โอเคครับหมดเวลาครับ รอบแรก
เฮียยากตรงแม่งถามเมื่อกี้นี่แหละอองลีเกี่ยวเฮียอะไรวะอองลีดูหนัง ไอ้ซาดไม่ได้ดูบอลดูหนัง
พี่ไฮเริ่มสงสัยใครไหมครับ
รอบๆตัวเลยแหละ
ตอนนี้สองแคนดิเดตไม่เบลก็นัด
เบลนัด ตัดหลังเกม
ไม่ต้องห่วงกูสบาย
คือตอนแรกอะแวบไปที่โอ๊ตด้วยซ้ำนะแล้วมาพี่นัทสักพักตอนนี้คนแรกอีกแล้ว
เอ้ยอะไรอ่ะ
เพราะพี่นัทอ่ะพี่นัทแม่งเรายากพี่นัทชอบตอบแบบตอดกว้าง
ตอบแบบว่าเขาเรียกว่าล่อเสือเข้าถ้ำ
คือถ้าพี่นัทเป็น spy ก็น่าจะได้อยู่แต่พี่เบลถามเนี่ย
ผม
ไปทำไม
ผมชื่อพี่นัทผมรู้ผมเป็นพี่นัท
แต่มาต่อเลย
โอเคต่อเลย
เมื่อกี้ตาใครถาม
พี่ถามพี่มา
โอเค
ถามโอ๊ต
ทำไมกูไม่ได้เล่นเลยวะ
สนามแห่งนี้เคยจัดเกมแชมเปี้ยนลีกไหม
โอ้ยทำไมจะไม่เคยต้องเคยอยู่แล้วอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
เอ้าไปบอกเขาอีกโอ้ยเหนื่อยว่ะเฮ้ยมันเหลือ6ทีมแล้วนะ
ถามพี่เกมครับ เก้าอี้ที่สนามครับสีอะไร
มีหลายสีแล้วแต่บางทีถ้าสมมติสีมันลอกก็มันเริ่มซีดเข้าไปทาให้ใหม่ให้มันเข้มๆขึ้นสมมติว่ามองเห็นแล้วสกปรกมันต้องดูสะอาดขึ้นเขาก็ไปทาให้มันเข้มขึ้นอีก
พี่เบลทำไมเงียบจังเลย
เอาผมจะถามใครเนี่ย
ถามคุณในความทรงจำของคุณเนี่ยกับทีมที่คุณเชียร์ถือว่าเป็นสนามในความทรงจำที่ดีไหม
มี
มีอ่ะ
มี
โอเค
ถล่มหนักเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เยอะหรอกเกมเชื่อกูถามพี่นัทครับ
แม่อยู่ใกล้ตัวจริงเลยสบาย
สถานที่นี้เคยเป็นสถานที่นัดชิงแชมเปี้ยนลีกไหมครับ
แค่มันนะ
นัดชิงแชมเปี้ยนลีกเหรอครับคุณนึกก่อนนะ
ใช้เวลาในการแถไปเรื่อย
ระดับพี่นัทเนี่ยไม่ต้องคิดแล้ว
น่าจะไม่เคย
พี่นัทจะถามปุ๊บตอบปั๊บแล้วมันคิดอะไร
ไม่เคย
ปกติต้องบอกว่าวิกิเดินได้ อันนี้มีคิด อันนี้มีคิด
เรียบร้อย
กูอาจจะทำเป็นคิดหรือเปล่า
มันก็ไม่แน่
ปรากฏตกหลุมพรางนี่เหี้ยสุดเลย
spy รู้แน่ว่าเรา
คิดว่าไม่เคยนะ
เจาะจงมาก
ถามไฮดีกว่า
ครับผม
สนามเนี้ยปีเนี้ยได้จัดแชมเปี้ยนลีกไหม
ปีนี้
แคบลงเรื่อยๆ
โคตรเก่ง
spy โคตรฉลาดเลย
โคตรเก่ง
ไม่ได้
เราต้องรีบจับเวลาไอ้สัตว์กูจะตอบแล้ว
จัดนี่ไม่รู้จะไม่ได้แต่ว่าทีมไม่ได้ไปดิ
ปีเนี้ยฤดูกาลเนี้ยได้จัดแชมเปี้ยนลีกไหม
ปีนี้ไม่ได้จัดดิครับ
โอเคครับหมดเวลาครับ
ตอบเถอะตอบดีกว่าตอบแล้วถามนานกว่านี้ spy รู้แน่
spy รู้เลยว่าสนามไหน
ประเด็นก็คือแต่ละคนถามคำถามมาแม่ง scope เล็ก
มันเล็กลง
เรื่อยๆมึงต้องกว้างกว่านี้ แล้ว spy ก็ถามคำถามที่แบบเจาะจงด้วย
ใช่รู้เลย ขอจับ spy ครับ
โหวตครับโหวตครับ
โหวตหนึ่งสองสามสามสาม พี่นัทชัวร์
แก้ตัวพี่แก้ตัว
เฮ้ยไม่ใช่สนามฟุตบอลที่คำถามมามันก็แบบกว้างๆทั้งนั้นหรือเปล่า
เอาผมเอาวนอีกทีนึงกูโหวตพี่นัท ยอมรับมา
พี่ตอบว่า spy หรือเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ย
แต่กูเห็นพวกมึงคิดว่ากูเป็น spy กูเลยปั่นเลย
เอาพี่นัท
spy อยู่ในนี้ไอ้เหี้ย
พี่ไฮเหรอ
กูสงสัยไอโอ๊ต
ไม่ใช่อะไรดูนี่
spy
ไอโอ๊ตไก่ไฮอ่ะสองคนเนี้ยเพราะว่าสงสัยสองคนเนี้ยเพราะว่า
ไอ้เหี้ยพี่ไฮแป๊บนึงแล้วคุณจะปั่นผมทำไม
ไม่คือจะหลอกให้ spy ตัวจริงมันหลุดไง
ไม่แล้วประเด็นคือถ้ามันตอบได้เราโดนทุกคนนะพี่
ตอบเลยได้ไหม
ตอบเลย
อาร์เซนอลครับอาร์เซนอลครับ
ไอ้เหี้ย
เอมิเรตเป็นไงล่ะผมเป็นคนจริง
กูจะให้หลุดออกมาเนี่ย
ผมเป็นคนจริง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเฮ้ยยอด
แป๊บนึง
อธิบายหน่อยพี่ไฮ
มันหลุดตั้งแต่โอ๊ต
แป๊บนึงไม่ต้องถามรู้ได้ไงมึงถามทำไมว่าอองลีไปทำไม กูก็พยายามดึงว่าอองลีไม่ได้ไปหรอก
ตอนแรกเนี่ยพออองลีปุ๊บเนี่ยให้คิดในใจตอนแรกชัดก่อนสนามรวมไหมแชร์ร่วมกันไหมตัดพวกอิตาลีออกไปเลย
คือไม่ใช่ไอ้ยี่นี่มาพรีเมียร์ลีกอีก
พรีเมียร์ลีกอีก
เบลเคยผ่านเบลเคยไปสเปน มาดริดเคยไปนี่บาร์ซ่าเคยไปนี่
อุ้ยโตมันช่วยเขา
เราก็
ตอนแรกกันรู้ไอ้สองคนนี้แหละในหนึ่งในสองคนนี้
เบลเคยไปแมนยูไม่ต้องผ่านลอนดอนแน่เลยว่ะอองลีและนี่พรีเมียร์ลีกอังกฤษชัด
ชัด spy เลยรอด
แป๊บนึงนะไอ้สามคนโทษนะพี่ มึงปั่นทำไม
กูกะจะหาตัวจริงไงหลอก
ไม่ปั่นเลยกูแค่จะเก็บข้อมูลไอเราไม่ไหวเนี่ยโอ้โหเหมือนว่าเป็นตัวเองแทนที่จะช่วยกัน
ว้ายน่าสะอาดจัง
โอเคบอลลงโทษมาเลย
เฮ้ยถือว่ากูหลอกได้กูรอดไหม
ไม่รอดไม่รอด
ช่วยกัน
น้องแอนรักเขาหลักแค่ไหนทาแค่นั้น
ทางหน้ากู
จัดเลย
รักใครมากสุดก็ทาคนนั้นเยอะสุด
จัดเลยจัดเลย
ขอบคุณนะคะที่ดูแลนะคะโอ้โหนี่ค่ะจะได้มีสีสันนะคะ
โอ้โห
เดี๋ยวต่อไปใช้นิ้วนะคะ
เอานิ้วปาดเอานิ้วปาดเอา
เอาให้หนูเอานิ้วเข้าไปเหรอ
ให้หนูเทออกมา
ให้หนูนิ้วเข้าไป
เฮ้ยคนไม่คิดก็ไม่คิดแหละพอคิดเท่านั้นแหละเฮ้ยเอาทาพี่นัททาพี่นัท พี่นัทต้องช่วยต้องช่วย
พี่นัทต้องเคลียร์มาเลยว่าไม่ใช่เราจะได้หากันให้เจอ
แป๊บ มึงรักกู กูว่าเขาสนุกแหละ
ไปข้อต่อไปมา ตอนนี้คุณมีข่าวดังข่าวเฉาอะไรมั้ยไหม
ตอนนี้เหรอไม่มีแต่ก่อนหน้านี้อะหนักเลยอะ
แล้วทีมเราดีไหม
คำว่าเฮียได้ไหม
พี่เบลครับ
ครับผม
พี่เบลกินข้าวไหมครับ
กิน เอาแล้วกูได้อะไรเนี่ย
ไม่เป็น spy เหรอพี่
ไม่ spy เหรอ
เปล่ากูทำรายการได้อะไรกูได้อะไร
ต้องแบบ